ครับก็วันนี้ผมนะครับในฐานะนะครับผู้นำฝ่ายค้านนะครับก็มารับหนังสือจากทางดร.มอนนะครับแล้วก็ตัวแทนจากสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยเกี่ยวข้องกับเรื่องล่าสุดที่มีประเด็นอุบัติเหตุนะครับโครงสร้างสะพานนะครับถล่มตรงสะพานพระรามสองนะครับถนนพระรามสองนะครับก็เดี๋ยวยังไงในรายละเอียดนะครับสำหรับการยื่นหนังสือนะครับที่จะให้ทางพวกผมได้ติดตามประสานงานต่อไปเนี่ยก็อาจจะให้ทางดร.มอนได้ให้ข้อมูลก่อนเบื้องต้นครับเชิญครับ
ก็เรียนท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับแล้วก็ท่านสื่อมวลชนนะครับก็ ผมอมรพิมานมาศนะครับก็เป็นนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็มีเป็นสมาคมที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ โครงสร้างต่างๆนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะพบว่าได้มีเหตุการณ์ถล่มของสะพานแล้วก็การก่อสร้างในภาครัฐหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็สมาคมเราก็ได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์ นะครับแล้วก็วิเคราะห์สาเหตุหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะแล้วเราก็ได้สรุปว่าเออมันเป็นลักษณะของการเกิดเหตุการณ์ที่มีลักษณะคล้ายๆกัน นะครับและเป็นรูปแบบที่มีรูปแบบชัดเจนนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่าการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่นะฮะในขนาดนี้ ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อประชาชนแล้วก็ผู้สัญจรแล้วก็รวมทั้งตัวคนงานเองด้วย เราก็เลยได้ทำข้อเสนอนะที่เป็นมาตรการที่เราจะคิดว่าเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่ตรงที่ตรงจุดตั้งต้นหรือว่าต้นตอของปัญหาเหล่านี้ นะครับโดยจริงๆเราก็ได้มีการเผยแพร่บางส่วนให้กับสื่อมวลชนแล้วนะครับและเราก็ จะต้องยื่น ข้อเสนอของเราเนี่ยไปที่ทางรัฐบาลนะวันนี้ก็ถือว่าเราได้มายื่นทางฝ่ายค้านนะครับจะได้ ให้ครบถ้วนทั้งในแง่ของผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะสั่งการแล้วก็ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะตรวจติดตามการดำเนินงานนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสที่จะมายื่นหนังสือนะครับซึ่งมาตรการที่นำเสนอเนี่ยก็จะมีหลายมาตรการด้วยกันนะครับอาทิเช่นขนาดนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยนะฮะจำเป็นต้องทบทวนอย่างเร่งด่วน นะครับโครงการก่อสร้างที่มีอยู่ในภาครัฐขณะนี้นะฮะโดยเฉพาะยิ่งโครงการที่ ติดหรือว่าใกล้เคียงกับที่สาธารณะหรือทางสาธารณะ นะครับในเรื่องของมาตรการด้านความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการมีวิศวกรมากำกับคุมงานอย่างถูกต้องหรือไม่เรื่องของการใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ มาตรการอันนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นมาตรการที่ทำได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่ในการกำกับของภาครัฐอยู่แล้ว นะครับ มาตรการที่สองเนี่ยจะเป็นมาตรการเชิงกฎหมายครับ ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเรามีพรบวิศวกรนะครับแต่ว่าพรบวิศวกรเนี่ยก็จะมีผลกับบังคับกับวิศวกรอย่างเดียว ในความเป็นจริงแล้วในการก่อสร้างขนาดใหญ่เนี่ยมันมี ผู้ปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลายภาคส่วนด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิศวกร หัวหน้าช่างคนงานช่างเทคนิคต่างๆนานา ตรงนี้ทางสมาคมมีความคิดว่าต้องกำกับให้ได้หมด นะครับผู้ที่จะปฏิบัติงานทุกภาคส่วนเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ได้รับการอบรมต้องมีใบรับรอง หรือมีใบอนุญาตอันนี้เราก็คิดว่าควรที่จะมีการขยายขอบเขตให้เป็นงานก่อสร้างควบคุมนะฮะที่มันมีความสำคัญแล้วก็มันใกล้เคียงกับพื้นที่สาธารณะอันนี้ก็ขอเป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ มาตรการอื่นๆที่เหลือนะครับเช่นมาตรการในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อการจ้างช่วงนะครับก็เป็นปัญหาในรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมก็เข้าใจว่าการจ้างผู้เชี่ยวชาญมาทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยรัฐจะต้องไม่สูญเสียการกำกับจะต้องมีวิธีการกำกับในลักษณะของ การที่มีการจ้างผู้รับเหมารายใหญ่แล้วผู้รับเหมารายใหญ่เนี่ยไปจ้างผู้รับเหมาย่อยเนี่ยรัฐจะต้องกำกับได้ จะต้องให้มีการขึ้นทะเบียนผู้รับเหมารายย่อย นะครับเช่นผู้รับเหมาการเดินโครงเหล็กเลื่อนนะผู้รับเหมาการรื้อถอนอาคารผู้รับเหมา การยกอาคารอันนี้เป็นกิจกรรมอันตรายซึ่งเราไม่อาจที่จะปล่อยให้ใครก็ได้มาทำงานตรงนี้นะครับนอกจากนี้ก็มีมาตรการในเรื่องของเอ่อการตรวจสอบการทำงานนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าอาจจะให้มีภาควิชาชีพเข้าไปร่วมตรวจสอบลักษณะที่เป็นออดิตเป็นระยะระยะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในสถานที่ก่อสร้างเพื่อที่ว่าเวลามีเหตุการณ์แล้วเนี่ยจะได้บันทึกกิจกรรมการก่อสร้างนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นมาตรการเจ็ดข้อนะครับที่เราจะได้นำเสนอให้ทางภาครัฐเนี่ยได้นำไปปฏิบัติมาตรการสุดท้ายก็คือเป็นมาตรการในเรื่องของบทลงโทษนะครับในเรื่องที่มีสมุดพกอันนี้ต้องเรียนว่าสมาคมเราก็มีความเห็นด้วยนะครับกับทางภาครัฐบาลแต่เราก็มองว่ามันเป็นมาตรการที่ปลายทางนะครับจริงๆมาตรการเนี่ยควรต้องทำตั้งแต่ต้นทางทุกอย่างแล้วก็เป็นมาตรการในเชิงป้องกัน วันนี้เราก็เลยนำหนังสือที่เป็นข้อเสนอแนะของเราเนี่ยมามอบให้กับทางท่านผู้นำฝ่ายค้านก่อนครับก็ขอประมาณนี้ครับ ครับ
ขอบคุณทางดร.มอแล้วก็ทางสมาคมนะครับผมเชื่อว่าทางสมาคมเองก็คงจะประสานทุกๆหน่วยงานที่สามารถผลักดันมาตรการต่างๆที่ช่วยป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตได้ แล้วก็ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านนะครับในฝ่ายนิติบัญญัติเราก็จะช่วยนะครับในการเร่งรัดกระบวนการอีกส่วนหนึ่งพร้อมกับสสในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสสปรินซ์สสกล้านะครับในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วก็จังหวัดสมุทรสงครามนะที่เกี่ยวข้องนะครับผมคิดว่าอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะครับนอกจากทุกมาตรการนะครับที่ทางสมาคมได้นำเสนอมาแล้วอีกหนึ่งส่วนนะครับในหกปีที่ผ่านมานะครับของการก่อสร้างโครงการถนนพระรามสองมาโดยตลอดเนี่ยเราจะพบว่าตัวเลขสถิติการเกิดอุบัติเหตุนะครับที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างเนี่ยเกิดขึ้นหลายพันครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายพันคนผู้เสียชีวิตเป็นหลักร้อยคน นะผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็คือคนที่จะต้องมีความรับผิดรับชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งตามหน้าข่าวนะครับเราก็จะเห็นว่ามีการออกมาให้ข่าวว่ากำลังมีการสืบหาข้อเท็จจริงอยู่นะครับผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมอยากเห็นนะก็คือนอกจากมาตรการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยในอนาคตนะก็คือสิ่งที่จะต้องมีการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาและหาคนที่มีความรับผิดรับชอบต่อเรื่องนี้ให้ได้นะเพื่อที่จะไม่ป้องกันเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีกในอนาคตครับ ครับก็สำหรับการแถลงข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการรับหนังสือการควบคุมงานก่อสร้างบนถนนพระรามสองก็น่าจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับไม่แน่ใจมี ท่านสื่อมวลชนท่านใดอยากจะตั้งข้อสักถามเพิ่มเติมบ้างไหมครับ